พี่น้องครับ เฮามาเปิดเบิ่งในห้องที่มีหยังครับพี่น้องครับ โอ้ โอ้ ฮังเผิ้งใหญ่ครับ พวน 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 หัวน้ำเทิง บุ้ย โอ้ ฮังใหญ่เลยครับ ฮังใหญ่เลยครับ ฮังใหญ่เลย บุ้ย ปาด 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 ผู้ใดเห็นแล้ว สาธุ สาธุ เผิ้งใหญ่ครับ เผิ้งใหญ่ครับ โชค โชค หมานๆ ร่ำๆ รวยๆ เด้อ มาอยู่เฮือน อยู่ซาน อยู่บ้าน อยู่ซองครับ เฮือนพี่น้องบ่าวสถาพรครับ พี่น้องครับ อยู่บ้านโป่งทองครับ ตำบลโนนทอง อำเภอนายูง จังหวัดอุดรธานีครับ อยู่มาแล้ว เพิ่นมาอยู่ เฮาก็ให้เพิ่นอยู่ครับ โชค โชค หมานๆ โชค โชค หมานๆ เผิ้งใหญ่ เผิ้งใหญ่นะครับ เอา เพิ่นมาอยู่กับเฮาก็อาศัยพึ่งกัน ว่าแต่อย่ามาตอดกันเด้อ หาอยู่หากิน เผิ้งครับ ผึ้งหลวง ผึ้งหลวง สาธุ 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 โอ้ย อ่อนซ้อนพี่น้องครับ